สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เรามากินข้าวด้วยความอยากกินเผ็ด <laughs> อยากกินเผ็ดทุกวันเลย ก็เลยทำอันนี้ค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอีกแล้ว ผัดง่ายๆ ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ ใบกะเพราเราใช้เป็นใบกะเพราควาย หรือ ใบยี่หร่า เขาบอกว่ามันจะเพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะ แล้วก็มีไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวเป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดอันนี้สดมาก ไข่มา2ฟอง แล้วก็มี หมี่แดงค่ะเพื่อนๆ มันมีความรู้สึกว่ามันอยาก กินเผ็ดอะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวกันเลยดีกว่า แล้วก็มีผักดองด้วยนะคะ ผักดองเอามาแก้มผัดกะเพรา อยากเปรี้ยวๆเผ็ดๆเพื่อนๆ เวลาที่ไม่สบายมีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆกันไหมคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน รู้แล้ว รู้แล้วว่าลืมอะไร ลืมน้ำปลาค่ะ หน่อไม้อันนี้อร่อย ซื้อมา ไม่ค่อยเผ็ดหรอก มีหั่นมะนาวมาด้วยนะคะ เผื่อไม่เปรี้ยว ก็เลย ว่าเอามะนาวมา บีบให้เปรี้ยวๆหน่อย ผักกาดดองอร่อยมากค่ะ ผัดกะเพราเนี่ยถ้าใส่หน่อไม้ดอง ใส่ใบกะเพราก็เผ็ดแล้วนะ ใบยี่หร่า มันจะเพิ่มความเผ็ด นี่ก็ ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่พริกแดงจินดานะคะ ผักดองอันเนี้ย มีประโยชน์นะ มันมีจุลินทรีย์ค่ะ ข้าวเช้า เด็กๆเล่นกันอยู่ในห้องค่ะ
ที่ไม่มีใครก่อไฟ
หวานมาก ปิดเบาๆลูก
แม่
มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
แม่น้องขอกินไข่กับข้าวหน่อย
อืม
กินน้ำหน่อย
อือหือ
ให้ถ่ายหน่อย
มา <laughs> เด็กอ่ะพอเห็นแม่กินก็ อยาก เผ็ดไหมลูก เอาเส้นหมี่ไหมครับ
ไม่ ขอข้าวอีกดีอร่อย ข้าวกับไข่อะ
อืม
ของอร่อยในบ้านเลย
อืม
ว้าวว้าวว้าว
อืมอืมอืม
คนนี้น้องเห็นแม่ใส่แว่นแม่ก็อยากใส่บ้าง
อืม อืม ขอมาขอแจม อืมอืมอืม หล่อแล้ว
โอ้พระเจ้า แม่ขออีก แม่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ
อืม
แม่เคยกินมะม่วงดองไหม
อืม
ตอนไหนอะ
ตอนเด็กเท่าน้องเวย์แหละ
ตกเท่านี้เหรอ
อืม
กินได้เป็นไง
อร่อย
เอ้า
เมื่อวานไปเด็ดตะลิงปิงมา แล้วบอกว่า อัดคลิป <laughs> อัดไปประมาณ3น้องน้องเดี๋ยวโต๊ะหัก อัดไปประมาณ3 นาทีได้ค่ะเพื่อนๆ
อยากกินไข่แล้ว
อืมได้เอาเลย เอานี้ด้วยไหม เอาไหมลูก
เดี๋ยวก่อน
พอเป็นเด็กอะเนาะมาลงคลิปเขาปิดการแสดงความคิดเห็นทันทีเลยค่ะ
แม่ขอกินมาก
อือหือ
ทำไมมือแม่มันล่ะ
อืม ไข่ทอดแบบ ยืดๆอ่ะ อืม
แม่ขอกินไข่อีก
อือหือ น้องเขาจะไม่กินไข่แดงนะคะ อืม ไม่ใช่ไม่กินไข่ดิบ น้องเวย์กินได้ไข่แดง น้องแก้มไม่กิน อืม มันมาก ซื้อยายที่ร้านไข่เค็มมา ซื้อเข้ามา
แม่ทำไมไข่เจียวนี้อร่อยจังอะขอกินอีกที
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงไข่เนี่ยอร่อย แม่น้องแม่ไม่ชอบกินไข่แดง โว้
ขอน้ำแม่กินหน่อยได้ไหม
อ่ะ
ป้อนหน่อยได้ไหม มีผู้ช่วย เผ็ดไหมลูก
แม่ขอกินอีกที เย็นมากแต่ขอกินอันนี้ก่อน
มา ไข่แดงมันจะเริ่มแตกแล้วนะลูก อร่อยค่ะ
ฮะ รอก่อน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม
ขอกินอีกด้วย
ได้
อร่อยมาก
แต่ว่าไข่มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะลูก
ทำไข่จะแตกไข่แดงจะแตกแล้ว ก็อร่อยอ่ะ
เผ็ดด้วยมือแม่เปื้อน ทานข้าวด้วยกันค่ะ
คนน้ำมนต์ก่อน
อืมอืม ผักดองยายอร่อยมาก
แม่ขอกินอีกได้ไหม
ได้ลูก
แม่ของอร่อยอ่ะ
แต่มันจะมีไข่ อย่างนี้แล้วนะ แม่อร่อยเด็กก็อร่อยค่ะ
โอ้ยแม่ทำไมมี
แม่อร่อยเด็กก็อร่อย <laughs> แย่งกันกิน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำมนต์ก่อน น้ำมนต์ไหมนะ
เป็นไงเป็นไง
มันไปผุดไปเกิดอะ
เริ่มเผ็ดแล้วค่ะแต่รู้สึกชื่นใจดีนะคะ
โอเค คอยเลยยินเสียง น้ำมนต์ น้ำมนต์ก็เยอะเลย แต่ชิมิชิมิ
อือหือ อืม อืม
อะไรแม่
เราเสียงดังไปน้อง เดี๋ยวแม่ไม่ซื้ออีกนะ
แหละ ทำซะเลย แม่ขอกินอีกดิอร่อยอ่ะ
ไข่หมดแล้วอะ เผ็ด
มาดู FMR ไม่หรอกครับผมแจ็คแบ็คโฮเลยอยากโดนชนแกง
ผักดองเนี่ยมันตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะ
วาย แต่ชิมิชิมิ เล่นไหมสีม่วง เล่นไหมแก้ม
เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ